เรามีพื้นฐานเคมีที่ค่อนข้างที่จะไม่โอเค แล้วก็แบบน้อยถึงน้อยมาก สวัสดีครับ รหัส เอ ศูนย์ แปด เจ็ด เพชรกักตัวครับ วันนี้ก็จะมาเล่าความรู้สึกเกี่ยวกับที่มีต่อวิชาเคมี คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้สนใจในวิชาเคมีเลยมาตั้งแต่มต้นหรือว่ามสี่จนทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเรามีพื้นฐานเคมีที่ค่อนข้างที่จะไม่โอเค แล้วก็แบบน้อยถึงน้อยมาก จึงทำให้เราเนี่ยต้องพัฒนาตนเองหาข้อมูล จนตอนนั้นเราได้ไปบังเอิญเจอพี่กัปตัน เราก็เลยได้มีโอกาสเนี่ยไปเรียนกับพี่กัปตัน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเรียนกับพี่กัปตันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าพี่กัปตันเนี่ยเป็นคนที่สอนโอเค สอนเข้าใจ มีความเป็น entertainer ทำให้เราเรียนไปด้วยแล้วก็ไม่ได้เครียดเลย มีการใส่ใจในรายละเอียดเกี่ยวกับคำถามของทุกคนที่ถามมา และที่เราชอบสุดก็คือการที่เราเนี่ยได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ คนที่มีเป้าหมายใกล้เคียงกับเราทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่โดดเดี่ยวในการเดินไปในเส้นทางของเรา มีการช่วยกันเรียนสนุกไปด้วยกัน จากนั้นเราก็เลยได้ตามพี่กัปตันเนี่ยไปเรียนในคอร์สปรับพื้นฐานทั้งภาคทฤษฎีและภาคคำนวณแบบนี้ อันนี้คอร์สปูพื้นฐานเคมี ส่วนนี้จะเป็นคอร์สปูพื้นฐานภาคคำนวณ จากนั้นเราก็ได้รู้เลยว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานเคมีที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆ สังเกตได้จากการที่เราเนี่ยสามารถตอบคำถามและสามารถคิดเชื่อมโยงต่อยอดไปได้ จากที่เมื่อก่อนเราไม่สามารถตอบคำถามอะไรแบบนี้ได้เลย หรืออาจจะแค่เราเจอโจทย์ยากๆ เราก็อาจจะคิดว่ามันยากแล้วก็ปล่อยผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อยากจะฝากถึงคนที่กำลังคิดหรือว่าอยากจะพัฒนาตนเอง ก็คอร์สพี่กัปตันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แล้วสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานเคมีที่ไม่โอเค หรือว่าไม่เข้าใจในวิชาเคมีเรียนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่ได้รักในวิชาเคมีไม่ได้ชอบมันเลย พี่กัปตันเนี่ยจะบอกกับพวกเราเสมอว่าเคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจ แล้วเราก็เชื่อนะว่าสักวันหนึ่งอะถ้าเราเปิดใจศึกษามันต่อไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใจมันและรักกับเคมีมากขึ้น สุดท้ายก็บอกว่าเคมี easy ขอบคุณครับ